ไปพลางๆก่อนนะข้อนี้นะครับเป็นการตอบคำถามข้อ61ถึง65เพราะนั้นเขาให้คำสั่งเรามานะครับนั้นคำสั่งบอกว่าจงพิจารณาบทความต่อไปนี้นะแล้วตอบคำถามข้อ61ถึง65โดยทำเครื่องหมายถูกนะครับหน้าที่ถูกและเครื่องหมายผิดหน้าข้อที่ผิดคราวนี้มาดูกันครับในขณะที่เรารับประทานอาหารนะระดับน้ำตาลในเลือดจะสูงนะครับอินซูลินจะถูกหลั่งออกมาปริมาณมากเพื่ออะไรครับเพื่อนำสารอาหารต่างๆเนี่ยเข้าสู่เซลล์แล้วก็เนื้อเยื่อนะเมื่อได้รับเกินความต้องการของร่างกายนะเพราะนั้นเมื่อเรากินน้ำตาลไปเยอะๆมันก็จะสะสมนะครับสะสมในรูปของอะไรครับไกลโคเจนนะสะสมในรูปของไกลโคเจนโดยเฉพาะที่ตับและกล้ามเนื้อนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะสะสมในกลุ่มของเนื้อเยื่อไขมันด้วยนะในระหว่างมื้ออาหารนะครับระดับน้ำตาลเนี่ยในเลือดจะต่ำเพราะนั้นทำไมถึงระดับน้ำตาลเลือดต่ำเพราะว่ากลูคากอนจะสลายไกลโคเจนจากตับให้เป็นกลูโคสนั้นกลูโคสคือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะที่ร่างกายเนี่ยสามารถดูดซึมเข้าไปใช้ได้เลยนะครับให้เป็นน้ำตาลที่เอาไปใช้ได้เลยนะครับในเนื้อเยื่อไขมันจะถูกสลายเป็นกรดไขมันตรงนี้เราคุ้นอยู่แล้วใช่ไหมกรดไขมันก็คือดูดซึมเข้าสู่ได้เลยเพื่อไปใช้เป็นพลังงานแต่ก็มีกรดไขมันบางส่วนที่นำไปใช้สร้างเป็นคีโตนบอดี้นะครับที่ตับเพื่อใช้เป็นพลังงานทดแทนอันนี้คือบทความเพราะนั้นข้อ 61 ในชีวิตประจำวันจะใช้คีโตนบอดี้เนี่ยพอๆกับกลูโคสสลับไประหว่างเวลารับประทานอาหารและไม่ได้รับประทานอาหารอันนี้ถูกหรือผิดครับจริงๆแล้วเนี่ยปริมาณของกลูโคสกับปริมาณของคีโตนเนี่ยจะไม่เท่ากันจะไม่เท่ากันนะครับเพราะนั้นตรงนี้ผิดเลยนะ61ผิดนะครับเพราะคำว่าพอพอคือเท่ากันซึ่งในร่างกายเราจะต้องใช้กลูโคสมากกว่านะใช้กลูโคสมากกว่า ต่อมาครับข้อ 62 ผู้ป่วยโรคเบาหวาน จะมีอาการปัสสาวะบ่อย มีกลูโคสผสมออกมากับปัสสาวะจากข้อความนี้ถูกไหมครับ ถูกนะครับ เพราะนั้นมีน้ำตาลปริมาณมากกระหายน้ำแล้วก็รับประทานอาหารจุแต่น้ำหนักลดลง อันนี้ถูกครับ เนื่องจากขาดอินซูลินหรือร่างกายมีอินซูลินเนี่ยน้อยนะอินซูลินน้อยก็เลยทำให้กลูโคสเนี่ยไม่สามารถเข้าสู่เซลล์ได้มันก็เลยต้องขับออกมาในรูปของปัสสาวะฉี่เรานั่นเอง เพราะนั้นร่างกายเราจึงรู้สึกเป็นไงครับขาดพลังงานหิวบ่อย กลูโคสในเลือดสูงก็เลยทำให้ไตนั้นเป็นไงครับไม่สามารถดูดกลับได้หมด ก็จะต้องขับออกมานะอย่างที่บอก นั้นทำให้ร่างกายจึงต้องการน้ำมากขึ้นอันนี้กินน้ำเยอะ นะครับเพราะนั้นข้อ62ถูกครับ ผ่านนะครับ ต่อมา63ในสภาวะที่ผิดปกติ ร่างกายมีการหลั่ง กลูคากอนมากเกินไป นะครับก็สามารถทำให้เกิดโรคเบาหวานได้เช่นเดียวกันนะนั้นถ้าผิดปกตินะ ผิดปกตินะครับ กลูคากอนจะมาก นะเพราะนั้นเมื่อกลูคากอนมากก็เลยทำให้เกิดเป็นโรคเกิดขึ้น นะ63ถูกครับ64ในปัจจุบันมีการลดน้ำหนัก โดยการใช้หลักของการ คีโตเจเนติกนะครับตรงนี้ เป็นนี้เป็นหรือพูดง่ายๆคือ ketogenic นั่นเอง นะเป็นการลดเป็นขั้นตอนการลดไขมันในร่างกาย นะเพราะนั้นลดด้วยวิธีอะไร เน้นบริโภคอาหารที่มีไขมันและโปรตีนใน ปริมาณที่สูง เป็นการลดนะครับ และบริโภคคาร์โบไฮเดรตในปริมาณที่ต่ำตรงนี้เรางงไหมทำไมจะต้องมีการบริโภคคาร์โบไฮเดรตให้น้อยลง เพราะว่าคาร์โบไฮเดรตจริงๆแล้วเวลาที่เรากินเข้าไป สารอาหารจำพวกคาร์โบก็คือจำพวกแป้งใช่ไหมครับนั้นแป้งมันก็จะถูกสลายกลายเป็นน้ำตาล น้ำตาลเพราะฉะนั้นน้ำตาลตรงนี้มันก็เป็นน้ำตาลที่ร่างกายยังไม่สามารถเอาไปใช้ได้เลย มันเป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่นะครับ เราเรียกว่าเป็นน้ำตาลมอนโทส นะเวลาเรากินข้าวเข้าไปกินแป้งเข้าไป นะเพราะนั้นก็จะ สลายนะถูกเอนไซม์ อะไมเลสใช่ไหมครับตรงนี้เรารู้อยู่แล้วนะ อะไมเลสก็คือย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลหรือไทยาลิน ไทยาลินตัวเนี้ยก็จะเป็นเอนไซม์เหมือนกันที่ แปลงคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งให้เป็นน้ำตาล แล้วน้ำตาลเป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่ นะครับชื่อว่ามอลโทส ไม่สามารถดูดซึมได้เลยเพราะว่าอนุภาคมันใหญ่ มันก็เลยต้องถูก เอนไซม์ช่วยในการแปลงครับย่อย ก็ใช้มอลเทสไปย่อยน้ำตาลก็จะเป็นน้ำตาลกลูโคสกับกลูโคสตรงเนี้ย เมื่อน้ำตาลกลูโคสออกมาเราก็สามารถดูดซึมได้เลยเพราะว่าน้ำตาลกลูโคสเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดียวร่างกายสามารถดูดซึมเข้าสู่เซลล์ได้เลย ทันไหมครับตรงนี้ นะตรงนี้โมเลกุล เดียว ร่างกายดูดซึมเข้าเลยส่วนมอลโทสตรงนี้เป็น โมเลกุลคู่ ร่างกายไม่สามารถที่จะดูดซึมเข้าไปได้ โอเคนะตรงนี้ อันนี้เพิ่มเติมให้นะครับว่าทำไมเราถึงต้องกินแป้งน้อย ต่อมาครับเมื่อเราบริโภคคาร์โบไฮเดรตปริมาณต่ำเนี่ยจนเป็นไงครับ จนกระทั่งร่างกายไม่มีกลูโคสแล้วถูกต้องเพราะว่า แป้งกลายเป็นน้ำตาลไงเมื่อกินแป้งน้อยน้ำตาลก็น้อยตามด้วย เราก็จึงต้องใช้พลังงานนะใช้พลังงานที่มีอยู่นะให้เพียงพอ นะก็เลยหันมาใช้กระบวนการของคีโตน นะ ketone body ที่สร้างจากไขมัน ที่สะสมนะครับพลังงานแทนกลูโคส นะเราก็จะไม่เป็นโรคเบาหวานแล้วก็ไม่เป็นโรคอ้วนนะเพราะนั้นข้อนี้ถูกนะครับ นะ64ต่อมาครับข้อ65เนี่ยการลดน้ำหนักโดยใช้วิธีนะครับของ คีโตจีนิกเนี่ย เป็นวิธีที่น่าสนใจสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานเพราะ ผู้ป่วยสามารถปฏิบัติได้เองควบคุมร่างกายได้เองเลยครับเพียงแค่ลดอะไรครับ คาร์โบไฮเดรต น้ำตาลแล้วก็ไปบริโภคไขมันและโปรตีนแทน เพราะนั้นข้อ65ก็ ถูกครับ ต่อมาครับข้อ66 66 ข้อ 66 เนี้ยมี รูปมาให้เราด้วยเนาะอันนี้เดี๋ยวขอเช็ครูปนี้หนึ่งนะ66ไม่แน่ใจว่าอาจารย์ได้แปะไว้หรือเปล่า66ข้อ66ใช่ไหมครับ โอเค ข้อ66เนี่ยบอกว่าจากรูปวิธาน A B และ C คือกล้ามเนื้อชนิดใดตามลำดับ มาดูครับ เพราะฉะนั้นข้อ1บอกว่ามี1นิวเคลียสต่อ1เซลล์นะ1เซลล์มี1นิวเคลียส แล้วก็มีหลายนิวเคลียสต่อ1เซลล์ นะหรือ1เซลล์มีหลายนิวเคลียส นะตรงนี้ต้องเป็นเกี่ยวกับอะไรครับ เป็นกล้ามเนื้อแถบลายหรือแถบไม่ลาย นะเพราะฉะนั้นถ้าเป็น ลักษณะของ1นิวเคลียสต่อ1เซลล์เนี่ย มันจะเกี่ยวกับ กล้ามเนื้อเรียบ กล้ามเนื้อเรามี3ประเภทใช่ไหมครับกล้ามเนื้อเรียบกล้ามเนื้อลายกล้ามเนื้อหัวใจ นี่นะ1นิวเคลียส ต่อ1เซลล์นะครับจะเป็นกล้ามเนื้อเรียบ ต่อมาครับ มีหลายนิวเคลียส ต่อ1เซลล์ ตรงนี้ก็ต้องเป็นกล้ามเนื้ออะไรครับตรงนี้ก็ต้องเป็นกล้ามเนื้อลาย นั้นให้เราเลือกครับในช้อย ทั้งนี้เราตัดเลยครับกล้ามเนื้อโครงล่างกล้ามเนื้อหัวใจ โครงล่างก็จะเหลือ C กับ D นะเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับ ข้อ C กับข้อ D เนี่ยแตกต่างกันตรงที่หัวใจ กับโครงล่าง เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อโครงล่างคืออะไรกล้ามเนื้อโครงล่างจะมีริ้วลายเป็นระเบียบ เพราะฉะนั้นตรงนี้ข้อ2เราตรงนี้ต้องเป็น กล้ามเนื้อโครงล่าง นะครับเพราะนั้นข้อนี้ก็จะเป็นข้อดีนั่นเอง นะครับเรียงตามลำดับเลยครับกล้ามเนื้อเรียบ กล้ามเนื้อลายกล้ามเนื้อโครงล่าง ต่อมานะครับข้อ67 67อันนี้เป็นระบบไหลเวียนเลือดนะม.2 นะครับเหตุใดหลอดเลือด artery คือหลอดเลือดแดง จึงไม่มีลิ้น นะครับหรือวาล์ว กั้นเป็นระยะแบบหลอดเลือดดำ เวนคือหลอดเลือดดำนะ เพราะเหตุใดครับ ถามว่า หลอดเลือดดำกับหลอดเลือดแดงใครมีแรงดันสูงกว่ากัน อันนี้หลอดเลือดแดง นะ artery นะครับแล้ว vein ก็คือหลอดเลือดดำ เมื่อกี้ถามว่าหลอดเลือดที่ไหนครับที่มีแรงดันมากกว่าระหว่างแดงกับดำเพราะฉะนั้นแดงร่างกายเราต้องนำเลือดไปใช้ใช่ไหม เลือดแดงเนี่ยถูกจากการฟอกเลือดมาแล้วนะครับจากปอด นะเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้เลือดแดงเราก็นำไปใช้ นะนั่นแสดงว่าต้องพูดถึง แรงดัน นะต้องพูดถึงแรงดัน นะข้อ A หลอดเลือด artery หรือหลอดเลือดแดงเนี่ยมีผนังหนากว่าหลอดเลือดดำอยู่แล้ว ไม่ได้พูดถึงผนังครับ นะไม่ได้พูดถึงผนัง ข้อ B หลอดเลือด artery มีความยืดหยุ่นมากกว่า หลอดเลือด vein ไม่ได้พูดถึงความยืดหยุ่นครับ นะข้อ C หลอดเลือด artery มีจำนวนมากกระจายอยู่ทั่วร่างกาย อันนี้ไม่ได้พูดถึงจำนวน นะแต่พูดถึงอะไรครับพูดถึงแรงดันหลอดเลือด artery มีแรงดันสูง สูบฉีดไปทั่วร่างกาย นะเพราะฉะนั้นแรงดันสูงตรงนี้ก็คือมีปริมาณของอะไรครับแก๊สออกซิเจนสูง แล้วก็ปริมาณของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ต่ำ ตรงนี้นะ แต่หลอดเลือด vein เป็นเลือดที่ กลับเข้าสู่หัวใจก็เลยทำให้แรงดันมันเป็นไงครับน้อยถูกต้องนะพูดถึงแรงดัน หากไม่มีลิ้นคอยกั้นจะทำให้เลือดไหลย้อนกลับไปได้ โอเคนะครับเพราะนั้นข้อที่ถูกต้องคือข้อดี นะอันนี้ไม่ได้พูดถึงอะไรไม่ได้พูดถึงการแฟบแบนนะ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเขียนแผนภาพการไหลเวียนของเลือดตรงนี้เลยนะ เรามักจะเจอบ่อยๆเหมือนกันนะครับงั้นถ้าเป็นโครงสร้างก็คือหัวใจเรามีอยู่4ห้องใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือจะเป็น บนขวาตรงนี้ก็จะเป็น ล่างขวา อันนี้เป็นบนซ้าย ตรงนี้ก็เป็น ล่างซ้ายตรงนี้ทบทวนให้ นะเพราะนั้นเราก็ต้องเริ่มที่อะไรครับ เราต้องเริ่มที่ body เราหรือร่างกาย ตรงนี้นะเราต้องเริ่มที่ร่างกาย เราต้องเริ่มที่ร่างกาย อีกส่วนหนึ่งครับด้านบน อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นปอด สามส่วนนี้ นะครับแล้วเราเริ่มที่ร่างกายร่างกายเราใช้เลือดแล้ว เลือดที่ถูกใช้ไปจะต้องเป็นเลือดดำเลือดดำก็จะถูกส่งมายังห้องแรกเลยก็เป็นห้องบนอะไรครับ ห้องบนขวา นะห้องบนขวาจะเป็นห้องแรกที่รับเลือดดำจากร่างกาย นะเลือดดำก็คือออกซิเจนเป็นไงครับ ออกซิเจนต่ำ ส่วนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นั้นสูง เลือดก็จะผ่านจากบนขวาไปยัง ล่างขวา นั้นสังเกตว่าขอซูมตรงนี้แล้วว่าสังเกตว่ามันจะมี ลิ้นหัวใจอยู่ตรงนี้เราจำได้ไหมลิ้นหัวใจตรงนี้มีทั้งหมด3แฉก นะเลือดที่ไหลผ่านลิ้นหัวใจมีทั้งหมด3แฉกนะเป็นการติวไปด้วยลิ้นหัวใจตรงนี้เราเรียกว่าเป็นลิ้นหัวใจ ไตรคัสปิด นะขอวงตรงนี้นะ ตรงนี้เราเรียกว่าไตรไตรแปลว่า3นะพระรัตนตรัยนะ ไตรคัสปิด ไตรคัสปิดแปลว่าลิ้นหัวใจที่มี3แฉก เมื่อเลือดผ่านลิ้นหัวใจ3แฉกแล้วมายังห้องล่างขวาแล้วเลือดก็จะเป็นไงครับ ก็จะถูกส่งไปฟอกที่ปอด นี่นะไปฟอกที่ปอด จากบนขวาผ่านลิ้นหัวใจไตรคัสปิดมายังห้องล่างขวา ล่างขวาก็ถูก สูบฉีดขึ้นไปที่ปอด นั้นปอดเราทำหน้าที่อะไรปอดเรามีอยู่2หน้าที่หนึ่งก็คือปอดทำหน้าที่ในการ ฟอกเลือด นะฟอกเลือดจากเลือดดำ ให้ไปเป็นเลือดแดง 2ปอดทำหน้าที่ในการ แลกเปลี่ยนแก๊ส เปลี่ยนจากแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ให้ไปเป็นแก๊ส ออกซิเจน โอเคนะอันนี้คือหน้าที่ของปอด คราวนี้เมื่อเลือด เปลี่ยนนะครับ จากดำเป็นแดงแล้วแก๊สเปลี่ยนแล้วจากคาร์บอนไดออกไซด์เป็นออกซิเจน เลือดที่ออกมาจากปอดครับก็จะถูกส่งมายังห้องบนซ้าย ตรงนี้เราก็จะวิเคราะห์ได้แล้วว่าเลือดที่ออกมาออกซิเจนต้องสูงคาร์บอนไดออกไซด์ต้องต่ำ ตรงนี้ทัน นะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะผ่านห้อง นะผ่านเขาเรียกว่าลิ้นหัวใจ นะลิ้นหัวใจนี้ก็คือ2แฉก ลิ้นหัวใจ2แฉกตรงนี้เรียกว่าไบคัสปิด อยู่ทางด้านขวานะครับ ไบบอยไบไบคำนี้แปลว่า2นะครับไบคัสปิด จบแล้วตรงนี้ก็เลือดแดงไหลผ่าน ลิ้นหัวใจไบคัสปิดมายังห้องล่างซ้ายนะข้อสอบชอบถามบ่อย ห้องไหนที่ มีผนังหนาที่สุดแล้วก็สูบฉีดเลือดได้ เร็วที่สุดก็คือต้องเป็นห้องล่างซ้าย นะห้องล่างซ้ายผนังหนาสุดสูบฉีดเลือดได้เร็วที่สุดเพราะว่าเลือดจากห้องล่างซ้ายต้องถูกส่งไปยังร่างกายครับ ต้องใช้แรงดันสูงมาก นะถ้าเราจำแผนผังแผนภาพนี้ได้นะสบายเลยข้อสอบในเรื่องของระบบไหลเวียนเลือด นะโอเคตรงนี้เพราะนั้นตรงนี้ต้องพูดถึงอะไรก็โยงมาคำตอบเราเห็นไหมครับต้องพูดถึงแรงดัน นะซึ่ง artery แดงต้องมีแรงดันสูงกว่า vein นะครับที่เป็นหลอดเลือดดำ โอเคนะตรงนี้ผ่านนะครับ ต่อมาก็จะไปดูข้อ68 68ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการถ่ายอุจจาระ เน้นคำว่าถูกต้อง เพราะฉะนั้นข้อ A เกิดจากกล้ามเนื้อหูรูด2ชั้นโดยกล้ามเนื้อนั้นมีการควบคุมด้วยระบบประสาทนั่นแสดงว่า ระบบประสาทเป็นตัวสั่งการใช่ไหมครับนะเพราะนั้น A ถูก ข้อ B กล้ามเนื้อหูรูดชั้นในเป็นกล้ามเนื้อเรียบ ควบคุมด้วยระบบประสาทอัตโนมัตินะครับทำให้ ควบคุมไม่ได้ นะเพราะนั้นข้อ B ก็ถูกครับ เป็นกล้ามเนื้อเรียบนะ ข้อ C กล้ามเนื้อหูรูดชั้นนอกอันนี้พูดถึงชั้นนอกชั้นนอกเป็นกล้ามเนื้อลายนะกล้ามเนื้อลาย ควบคุมด้วยระบบประสาทที่อยู่ภายใต้จิตสำนึกอันนี้ถูกครับ ตรงนี้ย้ำเน้นชั้นในแล้วก็เน้นชั้นนอก นะข้อ D กล้ามเนื้อหูรูดชั้นในจะถูกสั่งการให้คลายตัวก่อน นะครับจากนั้น ถ้าเรายินยอม หูนะครับรูดชั้นนอกก็จะคลายตัว นะครับก็เลยทำให้อุจจาระนั้นเกิดการขับถ่ายนั่นแสดงว่ามีทั้งชั้นในและชั้นนอก นะชั้นในและชั้นนอกนั้นก็ถูกครับตอบข้อ E นะถูกทุกข้อ ต่อมาข้อ69 สถาบันวิจัยนะครับประชากรและสังคมทำการศึกษาและพบว่า ปี 65เนี่ยประเทศไทยจะมีการเพิ่มประชากรใกล้เคียงกับศูนย์คำว่า อัตราการเพิ่มประชากรใกล้เคียงกับศูนย์หมายความว่าไง หมายความว่าอัตราการเกิด ใกล้เคียงกับอัตราการตาย เกิดกับตายใกล้เคียงกัน ถามว่าพีระมิด ที่ได้จะเป็นตามในรูปข้อใด นะใกล้เคียงกันก็ต้องระดับที่เป็นไงครับใกล้กัน ระดับที่ใกล้กัน เพราะฉะนั้นข้อ A ตัดนะครับ B ตัดครับ เพราะฉะนั้นพีระมิดนั้นจะต้องเป็นพีระมิดที่เสถียร คล้ายๆกับ ระฆังคว่ำ นะครับคล้ายๆกับระฆังคว่ำ เพราะนั้นพีระมิดที่เหมือนนะครับก็จะเป็นข้อ C ข้อ C ตรงนี้เราก็บอกว่า อัตรา การเกิดนะครับเท่ากับ อัตราการตาย เป็น พีระมิด ประชากรนะครับที่มีรูปร่างคล้าย ระฆังคว่ำ โอเคนะข้อนี้ก็ถามตรงๆเลยนะครับถามตรงๆเลย ลองดูข้อที่70นะข้อที่70อาหารในข้อใดมีคอเลสเตอรอลสูงที่สุด ไขมันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงเนี่ยสูงมากๆเลยได้แก่อะไรตรงนี้เรารู้ไหม ได้แก่พวก สมอง เครื่องในสัตว์ นะ ซึ่งในตัวเลือกเราน่าจะเป็นอะไรดีครับ ที่หนักที่สุดเลย ก็ต้องเป็น นี่เลยครับปลาหมึกผัดไข่เค็ม เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับพวกที่มีคอเลสเตอรอลสูงอย่างที่บอกนะพวกสมอง เครื่องในสัตว์ พวกกุ้งนะครับพวก หอยพวกปลาหมึก ตรงนี้จะมีคอเลสเตอรอลสูงมากนะเสี่ยงต่อการเป็นโรคไขมันอุดตัน โอเคครับตรงนี้นะก็จะเป็นชีททั้งหมดนะ นะครับ70ข้อนะ